สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์ค่ะ เราพามาชมรีวิวงานติดตั้งกันชนท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานท้ายเหล็กดำแบรนด์เนี่ยหลักๆตัวนี้จะเป็นท้ายออฟโรดนะคะ ที่ร้านจะเรียกตัว เจ พี นะคะ เจ พี จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Starter เลยค่ะ เจ พี หนึ่ง นะคะ เป็นรุ่นที่เราแถมห่วงแดงให้ แต่ว่าในเซ็ตเนี่ยเขาจะไม่ได้มีไฟถอยนะคะ จะมีไฟสองป้ายให้นะคะ แล้วก็ห่วงแดงแถมฟรีให้ แล้วก็ในส่วนของหัวบอลที่เห็นก็คือสามารถซื้อเพิ่มได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ถ้าคุณพี่ติดตั้งกันชนที่ร้านเราก็ซื้อหัวบอลเพียง หนึ่งพันสามร้อย จากปกติ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคานี้ก็คือพร้อมติดตั้งเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวกันชนอย่างเดียวอะค่ะ แถมฟรีห่วงแดงจะอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ รุ่นนี้เป็นกันชนท้ายสไตล์แบบออฟโรดนะคะ สีดำระเบิดค่ะ แล้วก็ขายยึดแชสซีตรงรุ่น คันนี้จะใส่กับรถ Chevrolet Colorado นะคะ เป็นเชฟตาสองชั้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวงานจะเหมาะกับลูกค้าที่เน้นความแข็งแรงนะคะ ทรงเขาจะคล้ายกับตัว อาร์ ศูนย์ สอง แบรนด์ไรโนนะคะ ลักษณะใกล้เคียงกันแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มีความแตกต่างชัดเจนก็คือในเรื่องของราคานะคะ ตัว อาร์ ศูนย์ สอง ราคาเพียง สี่พันห้าร้อย ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกพัน บาท สิ่งที่มีความแตกต่างก็คือความหนาของตัวเหล็กนะคะ แล้วก็บริเวณตัวขาจะเป็นขายึดแบบสองกระแสยึดทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ จะค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานลากนะคะ ลูกค้าแจ้งว่าอยากจะเอาไปลากนะคะ ลักษณะเหมือนลากรถด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควร เพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นรุ่นนี้จะตอบโจทย์ดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวไปดู detail ใกล้ๆกันนะคะ ติดตั้งออกมาแล้วน้องจะประมาณนี้เลยนะคะ โอบกระชับรับตัวรถตัวแป๊บกลมตรงนี้ประมาณ สองนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ body ความหนาตัวเหล็กประมาณ สามถึงสี่ มิลเลยนะคะ แล้วก็ฉลุเป็นโลโก้รูปตัว T รองรับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะคะ รุ่นนี้จะใส่ไฟไม่ได้นะคะ รองรับไม่ได้รองรับตัวไฟนะคะ ถ้าเป็นรุ่นที่มีไฟจะเป็นตัว เจ พี สอง ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ห่วงแดงในเซ็ตเนี่ยปกติไม่ได้มีมาแต่ว่าหนูแถมให้เนาะ จะเป็นห่วงขนาด ห้า หุ่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีไฟสองป้าย ส่วนที่เห็นตัวหัวบอลตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ก็คือสามารถบิ้วตัวหัวบอลสำหรับใช้งานลากได้ จะมีแค่สองสีนะคะ สีดำกับสีแดงราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ถ้าซื้อแยกต่างหากกรณีไม่ได้ใส่กันชนที่ร้านก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่จะเป็นหัวบอลแกนสองนิ้วนะคะ หัวบอลขนาดสองนิ้วเป็นแบบสองชั้นแบบนี้นะคะ ก็เหมาะกับการใช้งานลาก กรณีมีกล้องมองหลังบันทึกหลังนะคะ เราบิวให้ฟรีไม่ได้บวกเพิ่มเนาะ เซ็นเซอร์ถอยหลังเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูขายึดค่ะ อย่างที่บอกรุ่นนี้จะแตกต่างจากตัว อาร์ ศูนย์ สอง แบรนด์ไรโนยังไงนะคะ จะยึดทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเหล็กแบบสองกระแสนะคะ ก็คือในส่วนของตัวขายึดตรงนี้ค่ะ ปกติแล้วถ้าเป็นแบรนด์ไรโนหรือว่าแบรนด์ทั่วๆไปเขาก็จะยึดตรงนี้แล้วก็จบแล้วก็จะมีคานเลย แต่ว่าตัวนี้ความแตกต่างก็คือจะเชื่อมแป้นเป็นแบบแนวนอน เสริมตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อรองรับในเรื่องของงานลากแข็งแรงแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับจุดยึดก็จะยึดเยอะกว่านะคะถ้าเทียบกันกับตัวไรโน ตัวนี้จะยึดเยอะกว่านะคะแต่ราคาก็จะสูงกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีคานรับตรงกลางเหมือนเดิมตัวไฟสองป้ายเราจะต่อเข้ากับไฟหรี่ให้นะคะ อันนี้จะเป็นสายกล้องเดิมลูกค้าในส่วนของตัวไฟสองป้ายเราต่อเข้ากับไฟหรี่ร้อยกระหนุกมือตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็รองรับฟังก์ชันของงานลากก็คือเสริมตัวปลั๊กไฟตรงนี้ได้นะคะ ได้เลยนะคะ ดีเทลประมาณนี้เนาะ รุ่นนี้จะชื่อว่า เจ พี หนึ่ง นะคะก็จะเหมาะกับคุณพี่ที่อยากได้สไตล์แบบออฟโรดแล้วก็แน่นหนาแข็งแรงนะคะเอาไว้ใช้สำหรับงานลากได้สบายๆ สองถึงสาม ตันได้เลยนะคะก็จะเป็นขายึดแชสซีตรงรุ่นที่ตัวรถเนาะพี่ท่านใดสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้สำหรับท้าย เจ พี นะคะตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทกรณีถ้าคุณพี่ เขาเรียกว่า อยากได้แบบมีไฟนะคะก็จะมีเป็นอีกตัวหนึ่ง เจ พี สอง นะคะทรงคล้ายกันเลยค่ะแต่ว่าจะบิ้วตัวไฟถอยมาตัวนั้นจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เนาะแล้วก็จะเป็นรุ่นที่มีที่เหยียบขึ้นลงตัว เจ พี สาม เสียดายเมื่อเช้าไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์นะคะพอดีหนูมีธุระที่หนูลงรูปไปเมื่อวานนะคะลูกค้าจองเอาไว้ติดตั้งกับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ใส่ไปแล้วนะคะตัวนั้นจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะก็จะเป็น สไตล์แบบออฟโรดเหมือนกันนะคะในบรรดากลุ่ม เจ พี ที่เรามีสามรุ่นนะคะ หกพัน หกพันห้าร้อย และ เจ็ดพัน ก็เลือกตามความชอบได้เลยนะคะถ้าสนใจใส่รถรุ่นไหนแนะนำคุณพี่ทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มอีกทีหนึ่งอย่างที่บอกถ้าใครชอบทรงนี้แต่ว่าไม่ได้เน้นลากนะคะพอสวยงามใช้งานได้ทั่วๆไปนะคะก็จะมีเป็นแบรนด์ไรโนราคาแค่ สี่พันห้าร้อย นะคะแต่ว่าถ้ากรณีเน้นลากหน่อยนะคะเน้นแน่นหนาแข็งแรงจุดยึดเยอะกว่านะคะ รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์กว่าแต่ราคาก็จะสูงกว่านะคะตัวนี้อยู่ที่ หกพัน บาทนั่นเองใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ค่ะขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ